ลูกชายไม่ใช่น้องชาย
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ
ชายน้อง
เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะคะเอฟ
ชาย
ซี นะคะ
ลูกชายกับน้องจิมมี่อะไรครับคุณวัน ลูกชายเหรอโต้เหรอโต้ยังอยู่ครับลูกทีมยังอยู่ครับ คุณรัตนพร โอ้นะครับ ป้าอ้อยครับ คุณณัฐพร คุณแจ๋วนะครับ สวัสดีคุณจิมมี่จากกทมหายไวๆครับคุณสุวรรณี คุณนัทนันคุณฟ้า น้องแคบหมูล่ำล่ำครับคุณสุวรรณลีนะครับ แมวเหมียวโป๊ะโป๊ะ ชื่อไหม พระอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นะ คนก็เข้ามาดูเริ่มเริ่มขึ้นแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี กำลังขึ้นแล้ว ถ้า คงจะยังไม่ตื่นหรืออาจมันมันมันไม่เด้งนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้มันจะผิดพลาดนิดนึง เอฟ ซี เพราะว่าสวยมากแมวเหมียว ผิดพลาดนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่า โฆษณา โฆษณาของ ยูทูบ เขากำลังกำลัง ปรับอย่างคุณพระธนกรครับ ยูทูบ ทางยูทูบเบอร์มันมีรายได้ในช่วงนี้ รายได้ ไม่ตรง ไม่
น้อยหมวกแดงหมดเลย
เดี๋ยวจะไป
พ่อสวัสดีค่ะ
ประมาณบ่าย ประมาณบ่ายสองโมง ที่ว่าไปไปทำไปเตรียมเตรียมสถานที่ก่อน พรุ่งนี้จะดูอยู่ไม่ได้ครับเพราะพรุ่งนี้ผม ผมเลิกงานกลางคืนแล้วก็ตื่น
แม่สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สามโมง
ย่าเขาเอาดอกไม้มาส่งอยู่บ่
คุณจูดีละ
ยังบ่ได้เอามาดิยังอยู่ดิ ยังบ่ได้เอามา
แม่มีลำเหรอ
มานี่เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะมี เมฆเมฆสตอรี่ ผมติดภารกิจจริงๆเพราะว่าเรา ได้รับงานเลย ถ้าไม่ได้รับงานผมกลัว
จะไปอยู่ไสบ่
ผมรับทุกปี
อยู่อยู่ได้อยู่ได้แต่แห่งบ่มีคนเบิ่ง
คุณพิกุล
มาเขาเบิ่งเบิดแหละกล้องไง
ข้อยก็ได้คนหมู่พุ่นแล้วแต่บ่มีคนเบิ่ง
คุณมริราตรีสวัสดีครับ
<laughs> ข้อยลงเขามีเบิ่งอยู่ร้อยหนึ่งอะ ข้อยได้คนหมู่พุ่นแต่บ่มีคนเบิ่ง
หนาวปะ
เย็นอยู่ค่ะ
หนาวจ้ะ รับกี่คนแม่
เก้า
มีหนูบ่ จะได้เต้นโต
แต่งมาเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
เต้นดูอืมใครยังไม่ได้รำก็รำ
ขอบคุณขอบคุณ
คุณบางออนปักหมุดขายของหน่อยเนาะ ปักหมุดขายของให้ผมหน่อยเนาะตอนเช้าขายของเพื่อสุขภาพเออ
ไปหาส้มคุณเดี๋ยวดิ
ปักเป็นไหมครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งแต่อยู่ในเบิ่งแต่อยู่ใน YouTube
ปักเป็นไหมครับ
มาแต่เช้าแท้
แป๊บดูครับ
โอ้ก็นอนอยู่นี่
นอนนี่ใส่
นอนอยู่นี่เมื่อคืนเนี่ย
เรานอนนี่ได้หนึ่ง
บ่ เอานอนไอ้ไอ้บ้านนั่นบ่
จ้าสีชมพูน่ะ
เอาเขาเอาขึ้นเท่าใด
ปักเป็นไหมครับ
สีชมพูก็อยู่จ้า
เขาเขาเอาขึ้นเท่าใด
ที่ละห้าร้อย
อ๋อ มันไกลเนาะ
โทรหาหมู่ว่าเนี่ยเขาโคตรโคตรมาว่าจะมาให้กินโทรหากับบ่ติด
โทรหาคอยบอก
จ้าทั้งหลายทั้งส่งข้อ้ความพ่อ
โอ อันเครื่องเครื่องที่เจ้าโทรหาคอยไม่ได้เอามา
โอ้โห
<laughs> บัดนี้คอยไปหอนเฮือนเขาจะเห็นลาย <laughs> เออขัดฉากกันไปนอนน้ำข่อยตี
อ้าวพรุ่งนี้ลุงจิมไม่ได้อยู่ร่วมงานใช่ครับไม่ได้อยู่ครับ
แต่งตัวงานแต่เช้า
ถ้างานเจ้าก็ไปนอนน้ำข่อยได้
เป็นแต่อุ่นนะเสื้อแขนยาว
เพราะว่าอันโมเมนอันนั้นข่อย ข่อยไม่ได้เอาเครื่องนั้นไป
ข่อยโทรหาอยู่ข่อยว่ามีมีห้องนอนอยู่นี่ว่ะ
ข่อยกลับไปเขาว่าเอ้า
อ่าเป็น
แต่เพิ่น
ข่อยกลับ
เอฟซียาย
รับสายก็ว่า
ไป
สมร
สิเข้าไปนอนนำ
เป็นยูทูบ
เออนั่นแหละ
วันนี้
จากสวีเดน
ข่อยกลับไปเอ้าคือจะมีลายเท่านี้มา เฮ้ยลายเท่านี้มาเราไปใส่น้องเลยข่อยก็เลยไปโทรหาพรเด็กแล้วนะ
ขายของขายของครับ พวกคุณแต๋วไม่เป็นไรเด้
มันสามทุ่มแล้วข่อยเห็นน่ะ
โอ้ยยังไม่ได้นอนเนี่ย
อไม่เป็นไร ต่างคนต่างทำหน้าที่
ฮะ
ยังไม่ได้นอน
นะ
บ่ฮู้แล้ว
พรุ่งนี้ถ้าผมอยู่เนี่ยผมเต้นกระจายเลยเอฟซี
สามทุ่มแล้วข่อยเห็นข่อยก็ไม่ได้โทรกลับ
ก็เบิ่งงาน
นะ แต่งานเขาก็จะประมาณเที่ยงนะ
บ่ฮู้ว่าจะเอามาใส่นะ
หากล้องที่มันหัก
นะครับแต่ว่า
สามทุ่มแล้ว
เจอ
มันไม่ทันจริงๆครับเที่ยงนี้ผมเพิ่ง
ก็เลยโอ้ ไม่ได้โทรหาเพราะว่าไม่เด็กแล้ว
น่าจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อ
เพราะว่าพี่สาวเพิ่นสิมาหา
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะอยู่กับสมร
คุณงาน E O
มาจากสวนเย็นก็เพิ่นสิมาหา
ชาแนลนะคะ
จ้า
นี่ก็เลย
คุณราตรีพี่สาวอุบล
รออยู่นี่
คุณบรรณา
เพิ่นอยู่สว่างพี่สาว
เอารถอย่างมา
รถใส่
มอเตอร์ไซค์เก่งเนาะ
จ้า ขับมาจากเทกา
โอ้ยมาจากเพกาหุ่น ขับมอเตอร์ไซค์มาจากเพกา
โอ้โหแล้วหลับอ่ะ
เก่งคักเนาะ
สองชั่วโมงครับมานี่ฮะ
สิทากองง่ามืออื่นวะ สิทากองง่ามืออื่นวะ
เมื่อวันที่สิบหกบ่
แม่น
จ้าสิบหกพรุ่งนี้
มืออื่นแล้วกองง่าเขาแห่มาแต่เช้าอะ
เอามืออื่นรถเลขออกป่ะแม่
พรุ่งนี้กองยาวค่ะ
กองยาวจะมา
ของยาวไม่ได้อยู่พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ลำกองยาว
ผมไปงานวันครูโอ้เสียดายด้วย
เสียดายเด้อ
เออจะเป็นโอ้
มากองยาวที่ไปกกอกปีนู่นล่ะ
อ๋อจะเป็นผอบอกจะเล่นไปไปมันครู
อืม ไม่วันครูผมต้องไปถ่ายงาน
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเพิ่นรับงานเนาะ
ลูกอยู่อยู่ลูกก็อยู่แม่ก็อยู่
โอ้ยบ่อึดดอกคนไทยนั่น
ฮะ
บ่อึดดอกคนไทยนั่น
เออดอกก็ทาย
มาละมาให้มันคุ้มเลย อยู่พูดนะโอ้ยอยากอยู่ใกล้ดิอยากไปเด้อยากไปเด้อยู่หมองงานที่ แต่ว่าว่ามันจะมีโอกาสได้กลับบ่วะ
คุณวาสนาคุณยุพินสวัสดีครับ
หนาวแต่เช้าค่ะ
ปักหมุดขายของหน่อยค่ะ คุณน้ำมนต์ไปไหนเนาะ วันนี้ยามเช้าลงคุณ สมใจ อะไรเจ้าลายโอ้ยเจ้านี่ไม่น่าพลาดเลยเนาะเจ้าเนาะ ไม่น่าพลาดเลย หาภาพตอนเด็กตอนเด็กสนุกสนานทุกโขคุณจอยสวัสดีครับ บอกป้าด้วยว่าอยาก มันผ่านมาแล้วครับ คุณรัตนาสวัสดีครับคุณกันครับสวัสดีครับพ่อปอสวัสดีครับโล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 เมื่อคืนเกือบสามหมื่นนะพ่อนะโลโลโล ไม่ยากเลยกาแฟพ่อ
ไม่ยากตลอด
ลูกจิม ลูกจิมอยากกินกุ้งเผา
จะกินกุ้งเผา
ค่ะ สักโลหนึ่ง โลหนึ่งก็ได้ลูกจิม
อ่าแม่นกแม่นกแม่นก ยายสมรอยากกิน ลูกกิน ฮะ
ไปบอกแม่นกทำไมก็บอกลูกจิมสิ
เอานก นกไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องไปเอ่ยหาแม่
นก นกเจ้าบินเจยเจิดนี
ไปเอ่ยหาแม่ทำไม
้ หักเอานี่อยู่คน
ก็จะกินกับลูกจิมไม่ไปเรียกหาแม่อีกโอ้ย
ทำไป ที่ทางงอป้าบ้าใบ
ก็จะกินกับพ่อแล้วไปเอิ้นหาแม่นกแม่นกเหรอวะ
ดวงดี หน้านกแม่นกอยู่ชลบุรี
แม่นกเขาทำธุระมีธุระ จะกินน้ำลุงจิมไปเอิ้นหาแม่นกเหรอวะสั่น
เอาหาตัวช่วยเนาะ
โอ้
เพราะว่า
ยไม่ต้องไปหาตัวช่วยดอก
เพราะว่าแม่นกกำลังจะมาจากชลบุรีแม่นก อายายสมรเด้ออยากกินกุ้งคนว่า
แม่นก
<laughs> สบายดีนะลุงคุณสมใจครับนี่ไงมาแล้วนี่
ฮะ
สมใจนกเหมือนกันแต่คนละนก <laughs> หมายถึงโยนลงจากเวทีครับเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับเรื่องโยนของนะครับ อ่า นะครับทุกคนมีสติสัมปชัญญะ ทั้งหมดนะครับอันดีไหนดีไม่ดีเรารู้ที่โยนไปคือขนมอันประเภทเบาๆ เอฟ ซี ถ้าเราไม่โยน เอฟ ซี เรียงตัวเข้ามาแจกทีละอัน เอฟ ซี เอ้ยห้าโมงก็ไม่เสร็จ <laughs> อ่ะขอไปด้วยก็จะนำมากับปรับปรุงแก้ไขนะเข้าไปดูพ่อเปาพูดเมื่อคืนเนอะ เออมันจบแล้วมันจบแล้ว คลิปนั้นพ่อเปา แกล้งครับอ่าหรือจะไปฟังประกาศเสียงตามสายบอก
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอ้าวเก้านาทีแล้วขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โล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 อ่ะ